เฮ็ดอันแนวอยู่แนวกินเสร็จเรียบร้อย เฮาก็มาเมี้ยนในครัวในหยังเฮาเนาะจ้ะเนาะ นะคะ เช็ดเก็บเมี้ยนเด้อพี่น้องเด้อ ยังเต็มเลยนะคะทุกคน ฝนก็ตกรินตอนนี้ก็ได้เนาะพี่น้อง มาเช็ดหม่องนี้ก่อน เดี๋ยวสิพาล้างถ้วยล้างชามนะจ๊ะ คลิปนี้ก็อยากยาวๆนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวค่อยกวาดพื้นนะคะทุกคน มากวาดข้างบนก่อนนะคะ เก็บเมี้ยนสักหน่อยก่อน เก็บเข้าที่เข้าทางก่อนนะคะ ล้างถ้วยล้างชามตามระเบียบวินัย เหมือนเดิมทุกประการ พริกที่สิเอาทิ้งนะคะ ทิ้งไปเลยนะคะ อันใดพอถิ่มถิ่มนะคะทุกคน เราจะทิ้งไปเลย ขยะนะคะ ขยะขยะเฮา เวลาตั้งกล้องแต่ลางเทื่อก็ตั้งบ่ตรงเจ้าของก็แม่นพี่น้องเอ้ย ตั้งบ่ตรง บ่ตรงคน เอียงไปเอียงมานะคะ เก็บเมี้ยนก่อน เสร็จภารกิจแม่บ้าน ทำบ่เฮ็ดก็บ่แล้วเนาะ เอาให้แล้วเลย เก็บเมี้ยนเลย ตอนนี้ฝนตกรินนะคะทุกคน รินอยู่นี่ ได้ยินบ่พี่น้องเสียงฝน ตกรินแยะๆอยู่ตอนนี้ ตกรินแยะๆ แม่บ้านแม่เรือนเหมือนเดิมทุกประการ อ่ะ มาทางนี้ทุกคน หม่องนั้นแล้วแล้ว มาทางนี้ เสร็จ ที่นี่ก็มาพี่น้องเต็มเลยนะคะ เพราะว่าสิเป็นหวดมวยเฮา ครบ อ่ะ มาคัดทีละอย่างนะจ๊ะเนาะ ก็สิคัดข้าวออกจากมวยก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นะ ภารกิจแม่บ้านของเราทำความสะอาดได้บัดนี้นะคะ เย็นติดมวยเขาก็ซักเอา เอาถ้วยคัดออกนะคะ เอาขยะถิ่มใส่ถุงดำพร้อมนะคะทุกคน ความสะอาดกันไปนะคะ น้ำข้างนอกเนี่ยมันก็อยากไหลช้า บ่คือน้ำข้างใน วันนี้ล้างข้างนอกแล้วก็จะไปล้างข้างในนะทุกคน ถ้วยชามกับพันแล้วนะพี่น้อง เอาไว้นี่นะคะ ล้างแล้ว นี่ก็มีเศษขยงขยะนะ เดี๋ยวสาวเดือนสิกินนำหลังนะคะ อันนี้ล้างเคลียร์พวกอันสากพวกอย่างแล้วก่อน พวกถ้วยพวกชามเดี๋ยวเราเก็บขยะใส่ถุงเทื่อเดียวเลยเด้อจ้ะเด้อ นะคะ ล้างครกล้างชาม ล้างมีดล้างหยัง เรียบร้อยไปทีละอย่างนะคะ แม่บ้านแม่เรือนเหมือนเดิมทุกประการ เพื่อสิแล้ว วันนี้ก็มากวาดพื้นนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็จะมากวาดพื้น กวาดพื้นนะคะทุกคน เพราะว่าเศษกับข้าวเนาะที่เขากวาดลงมานะคะทุกคน ก็สิแล้วนะในห้องครัว ก็จะไปในห้องใหญ่ ครัวใหญ่อีกนะคะ เพราะว่าครัวใหญ่ก็มีถ้วยชามอยู่ พ่อใหญ่เรากินข้าวแล้ว แล้วสาวเดือนก็เพิ่งเฮ็ดหยังไว้อยู่ค่ะ ก็เก็บไปเมี้ยน เหมือนเดิม ถ้วยล้างชาม อันนี้ส้อม ส้อม ส้อมพี่น้อง เอาใส่น้ำยาอีกก่อน นี่ก็เป็นพวกเปลือกมะกอก เปลือกหยัง เดี๋ยวเราค่อยล้าง เดี๋ยวเราค่อยเก็บนะคะ ล้างใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ใกล้สิเสร็จแล้วล่ะพี่น้อง นะ ล้างถาดมานี่ ล้างถาดแล้วแล้วก็ล้างครกก็แล้ว แล้วก็กวาดพื้นแล้วก็เสร็จนะคะทุกคน คลิปนี้แม่บ้านแม่เรือนของเรานะคะ ยาวๆไปจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เรียบร้อย ซ้อนจะเป็นอันข้าวติดจักหน่อย ออกแห้งจักหน่อยพี่น้องเอ้ย ข้าวแห้งค่ะ เรียบร้อยแล้ว สะอาดแล้วนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ส่งจ้ะ ยังครก บัดนี้ครกพี่น้อง แล้วแล้วเด้อบัดนี้ ครกใบเดียวแล้วก็แล้ว แล้วก็กวาดนะคะทุกคน กวาดก็เรียบร้อย หอยสังข์ เก็บขยะไปทิ้ง เสร็จนะคะ เสร็จนะมื้อนี้นะพี่น้อง นี่ เปิดน้ำล้าง เรียบร้อยหอยสังข์นะคะ เรียบร้อยหอยสังข์ทุกคน เรียบร้อยเป็นอันเสร็จพิธีเนาะจ้ะเนาะ ทีนี้นะคะสาวเดือนก็จะไปเอาถังขยะมาใส่ขยะก่อนเด้อ ล้างสก๊อตไบรท์ไว้ก่อน ไปเอาแนวมาใส่ขยะหม่องนี้พี่น้อง ถังขยะเฮานะ เอาใส่เลยนะคะ เป็นแผงไข่ พวกผักพวกหญ้าที่สาวเดือนเฮ็ดกับข้าว ตำกอ เปลือกมะกอนะคะทุกคน ทุบใส่เลยค่ะ เศษขยะเอา อ่ะ เรียบร้อย ล้างอ่างทีนี้ ล้างอ่างพี่น้อง ล้างอ่าง เพราะมันมีคราบมันคราบหยังติดในอ่างหั้นนะจ๊ะ ยาวๆ จักหน่อยคลิปก็ได้ ภารกิจแม่บ้านแม่เรือนของเราเหมือนเดิม อ่ะ เรียบร้อยแล้วเด้พี่น้อง สะอาดเรียบร้อยแล้วจ้า นะ เรียบร้อยแล้วทุกคน มาตรวจงานลองดูสิ อ้าว เรียบร้อยแล้วนะทุกคน สะอาดเรียบร้อยบริบูรณ์นะคะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นะคะ นี่ อันนี้ก็สิมากวาดนะคะทุกคน ประมาณ 2 นาที ขยะไว้ก่อน ไปเอาไม้กวาดทุกคน เมื่อกี้สาวเดือนไปเอาไม้กวาด ไม่มีอะไรมากมายนะคะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เพราะว่ามันเป็นเศษอันนิดๆหน่อยๆ เศษอาหารที่เฮาเฮ็ดนั่นแหละนะ คนค่ะ เรียบร้อยแล้ว เฮาก็สิมาตักขยะ เป็นอันเสร็จพิธีรีตองทำคลิปวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็ได้เนาะจ๊ะเนาะ อ่ะ เรียบร้อยทุกคน สะอาดแล้ว อ่ะ เรียบร้อย ภายในครัวเฮาก็สะอาดแม่นบ่พี่น้อง นะคะ ทุกคนค่ะ เอาไว้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปในคลิปนี้ สวัสดีค่ะ